กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสุเนตตาแซ่โก๊ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมพลังประชาชาติไทย จากที่เพื่อนสมาชิกเสนอญัตติด่วนพิจารณาผลกระทบการเปิดประเทศ ดิฉันจะขอใช้เวลาเพียงสั้นๆค่ะร่วมอภิปราย เพื่อนสมาชิกก็ได้พูดไปเรื่องนักท่องเที่ยวเศรษฐกิจมาตรการต่างๆกันไปอย่างครอบคลุมพอสมควรแล้วนะคะ ดิฉันจะขอพูดในอีกแง่มุมค่ะ ดิฉันขอเป็นตัวแทนของคนไทยอีกกลุ่มที่ขอบคุณรัฐบาลในการเปิดประเทศครั้งนี้ คนไทยกลุ่มนี้คือใครท่านพอทราบไหมคะ เรามีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศที่เขาไม่ได้กลับบ้านกลับประเทศ ไม่ได้กลับมาหาครอบครัวของเขาเลยเป็นเวลาเกือบสองปีแล้ว เพราะถ้าเขากลับมาเขาต้องเข้ากักตัว สิบสี่ วัน ถึงแม้ต่อมาจะลดเหลือ เจ็ด วันก็ตาม แต่เขาก็ยังไม่สามารถค่ะ เพราะเขาไม่มีวันลาเพียงพอ ทำให้จากเดิมก่อนโควิด เขาอาจจะกลับมาเยี่ยมบ้านมาที่ประเทศไทยเดือนเว้นเดือน แต่พอมีโควิดเขาก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้แล้ว หรือคนไทยบางคนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ แล้วพ่อแม่หรือคนในครอบครัวที่ไทยไม่สบายป่วยหนักหรือจากไป เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาดูใจได้ทัน นั่นก็เพราะการกักตัว สิบสี่ วัน เจ็ด วัน นั่นแหละค่ะ ดังนั้นพอรัฐบาลประกาศเปิดประเทศ คนกลุ่มนี้ชัยโยโหหิ้วกันเลยทีเดียวล่ะค่ะท่าน ล่าสุดดิฉันมีเพื่อนที่อาศัยอยู่ประเทศอังกฤษ เธอกับสามีก็ไม่ได้กลับมาไทยมาร่วมสองปีแล้ว ก็เพราะโควิดและการกักตัวนี่แหละค่ะ มาเวลานี้เป็นโอกาสดีเธอจะได้เดินทางกลับไทย โดยไม่ต้องเข้ากักตัว แต่ว่าการเข้าไทยทางอากาศหรือว่าบินมาเนี่ยนะคะ จะต้องลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อรับ คิว อาร์ Code ซึ่งใช้เวลาดำเนินการ สามถึงเจ็ด วันทำการ กรณีของเพื่อนดิฉันนี่กว่าจะได้ คิว อาร์ Code ก็ใช้เวลากันไปเต็มที่เลยนะคะ แม็กซ์เลยค่ะ เจ็ด วันทำการ ระหว่างที่รอเนี่ย เธอก็ไลน์มาคุยกับดิฉันนะคะ ลุ้นตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้ คิว อาร์ Code ก็ต้องขอบอกว่าเธอก็ลุ้นไปบ่นไปนะคะ ดิฉันก็ได้แต่บอกเธอว่าใจเย็นนิดนึง Thailand Pass แล้วก็ คิว อาร์ Code นี้เป็นเรื่องใหม่ การทำงานก็ย่อมจะมีขลุกขลักบ้าง แต่ในที่สุดเธอก็ได้ คิว อาร์ Code เพียงแต่นานหน่อยเท่านั้นเอง นี่แหละค่ะ ดิฉันก็อยากจะขอเสนอให้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยดูแลขั้นตอนการลงทะเบียน Thailand Pass แล้วก็ คิว อาร์ Code ให้สะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันต้องขอบอกว่าดิฉันสนับสนุนนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาลค่ะ เป็นนโยบายที่มีคุณค่าทางจิตใจ เป็นกำลังใจสำหรับคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างแดน ทำงานต่างประเทศที่อยากกลับประเทศโดยไม่ต้องเข้ากักตัว ได้กลับเข้ามาเยี่ยมครอบครัว มาเจอหน้าลูก เจอหน้าพ่อแม่ เจอหน้าครอบครัวของเขาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ